ในปี 2012 จีนได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนพื้นที่กว่า 43 ตารางกิโลเมตร ในพื้นที่ทะเลทราย ซึ่งไฟฟ้าที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์เหล่านี้ สามารถจ่ายไฟให้กับบ้านเรือนได้ประมาณ 600,000 ครัวเรือน แต่ในข้อดีก็มีปัญหาตามมาด้วยเหมือนกัน ด้วยแผงโซลาร์เซลล์ได้บดบังแสงแดด จนพื้นที่บริเวณนั้นมีหญ้างอกเงยขึ้น แถมการใช้น้ำล้างแผงเป็นประจำ ยังทำให้หญ้าเติบโตได้เร็วขึ้น จนบางครั้งก็สูงเลยแผงบดบังแสงแดด และพอหญ้าแห้งก็เสี่ยงต่อการเกิดไฟลามได้เร็วขึ้น วันหนึ่งคนเลี้ยงแกะแถวนั้นได้เผลอปล่อยแกะเข้ามากินหญ้าในพื้นที่ ซึ่งปรากฏว่าการใช้แกะเหล่านี้มีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้คนเข้ามาถางหญ้าเสียอีก พวกมันสามารถกำจัดวัชพืชตามซอกตามมุม และใต้แผงได้ดีกว่าการใช้เครื่องมือ ทางรัฐบาลเลยอนุญาตให้คนท้องถิ่นนำแกะเข้ามากินหญ้าบริเวณนี้ได้ ผลลัพธ์ก็คือสามารถแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน และได้เปลี่ยนระบบนิเวศไปอย่างสิ้นเชิง ของเสียจากแกะได้กลายเป็นปุ๋ยให้กับดิน เปลี่ยนให้พื้นที่แห้งแล้งกลายเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจี ที่สามารถควบคุมความสูงของหญ้าได้ โดยตอนเริ่มต้นมีแกะเพียงแค่ 600 ตัว แต่ในปัจจุบันได้เพิ่มจำนวนเป็น 20,000 กว่าตัว และได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงกรณีศึกษาที่ประสบความสำเร็จ